ร้าน Legendz Shop ร้านบริการกด game pass ใหม่ รับกดผลปีศาจ Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ บริการกดเพชร Anime Dimension บริการกดเพชร All Star Tower Defense และยังมีบริการกด game pass Anime Fighter Simulator อีกทั้งยังมีบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server อีกด้วย ทางร้านยังมีบริการไก่ตัน พร้อมหมัดซุปเปอร์ และดาบเรนโงคุ หากใครสนใจแล้วล่ะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิป หรือคุยกับทางเพจได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของอัปเดต สิบเจ็ด นะครับผมใน part ที่ สอง กันนะครับว่ามีอะไรเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารอะไรนั้นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับถ้าใครกดแล้วนะครับผมไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอาจจะดูสั้นไปหน่อยนะครับผมอย่าถือโทษโกรธกันเลยนะครับผมเป็นเพียงแค่การแจ้งข่าวสารอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับใครที่รู้แล้วนะครับผมว่ามันคืออะไรยังไงนะครับสามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมนะสามารถรับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมโพสต์นี้นะครับโพสต์มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อเวลาสองทุ่มแปดนาทีนะครับแต่ถามว่าพี่ทำไมไม่ทำคลิปเลยตอนนั้นนะครับบอกเลยนะครับว่าที่บ้านพี่นะครับนอนวันมากเลยนะครับพี่ก็ไม่อยากรบกวนอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผมก็เลยเลือกที่จะมาทำคลิปในวันนี้นั่นเองนะครับผมโพสต์นี้นะครับผมเหมือนจะเป็น sneak peek นะครับผมเขาก็บอกอยู่นะครับว่าเป็น sneak peek on Dutch นะครับผมหรือว่าผลโดนัทนั่นเองนะครับและโพสต์ที่เขาโพสต์ออกมานะครับผมก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับผมเพียงแค่สิบกว่าวินั่นเองนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับผมหลังจากที่เรารับชมคลิปไปนะครับดูเหมือนจะเป็นแป้งเหนียวๆนะครับของผลโมจิแน่นอนนะครับยังไงก็เป็นผลโมจิแน่นอนนะครับเพราะว่าทางทีมงานของเขาก็เขียนอยู่นะครับว่าทางด้านของผลโดนัทนั่นเองนะครับ Awakening นะฮะน่าจะเป็นเศษเสี้ยวของแป้งที่ร่วงหล่นหรือว่าอาจจะเป็น skill ใด skill หนึ่งนะครับผมนะเช่นการจับการตรึงหรือว่าเป็นแป้งเหนอะเหนียวๆให้เราเดินแล้วแบบไปสะดุดแล้วก็อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะเป็นเหมือนของผลพิษนะครับผมนะแค่สีม่วงเป็นสีขาวนั่นเองนะครับผมที่มันร่วงตามพื้นอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะมี damage นะครับแล้วก็อาจจะมีการเหนียวเหนอะหรืออาจจะเป็นการ stun หรือว่าอาจจะเป็นการ slow ก็ได้นะครับผมนะพี่ก็ขอพูดไว้เพียงแค่นี้นะครับเอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากรู้ข่าวสารอะไรนะครับผมสามารถกดติดตามไว้ได้ที่ช่องพี่เลยนะครับผมนะถ้ามีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการอัปเดต Blox Fruits เนี่ยพี่จะมาแจ้งให้ทราบไปไวเลยนะครับผมเอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ